อ๋อครบครบ
รายงานผลเป็นยังไงครับผม
เอาเลยใช่ไหมเนี่ย
ภาพรวม ครับผม
ครับ ก็ก็ผลการตรวจก็ในจุดที่พบ เอ่อสิ่งผิดปกติที่เมื่อคืนนี้รายงานมา ยี่สิบเก้า จุดเนี่ยณขณะนี้ตรวจสอบแล้ว ก็ยังต้องตรวจสอบต่ออีกเหลือ ยี่สิบหก จุด นะสามจุด สามจุดนั้นตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรนะครับไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร จุดที่เราต้องตรวจสอบมากๆเนี่ย คือกรณีที่ข้าวเกินนะครับ ข้าวเกินบางแห่งเกินเป็นพันตัน นะครับซึ่งตอนแรกก็ กังวลว่าเราไปวัดนับผิดหรือไม่แต่ปรากฏว่าให้ส่งเอกสารมาดูแล้วเนี่ยเจ้าของโรงสีเองเนี่ยเขาเซ็นรับรองมา แล้วเขาก็ให้การว่า เนื่องจากเขาสีไม่ทันก็คือเขาได้รับใบสั่งจากอคสหรืออตกให้สีแล้วเขาสีไม่ทันก็เลยค้างอยู่ซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นคำให้การเขาแต่ทางเราก็คงต้องสอบสวนเพิ่มเติมว่า คงต้องดูรายละเอียดว่า มันเป็นจริงอย่างนั้นไหมแล้วมันมีใบสั่งจากเจ้าที่ของอคสอตกมาเมื่อไหร่นานหรือยังแล้วถ้ามันนานมากแล้วทำไมมันถึงสะสม มากขนาดนี้นะครับมันมัน มาหลายแห่งในพื้นที่ทางภาคใต้นะมันมันหลายแห่งหลายโรงสี ก็เลยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเรากำลังสั่งให้เจ้าที่เนี่ยไปสอบสวนตรงนี้เพิ่มเติม
ที่พบเป็นหมื่นตันที่เกินมาที่อุทัยเป็นยังไงฮะ หนึ่งจุดสามหมื่นตัน
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่กำลังให้ให้รายละเอียดอีกผมยังยังไม่ได้รับรายงานเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ากำลังตรวจสอบอยู่ แล้วก็รู้สึกที่ไทยมันจะมีเรื่องของข้าวที่ เอ่อมี ไม่ค่อยสะอาดอะไรถึงนั้นเดี๋ยวกำลังให้ให้ให้ตรวจ
ภาพรวมทั้งหมดนี่มันมีหายสักกี่ตันฮะได้ได้ได้ซ้ำตัวเลขไหมฮะ
หายนะวันที่ วันที่ตรวจเมื่อวานเนี่ยที่ระดมเนี่ยหายน้อยหายถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดอยู่ประมาณสักสามร้อยกว่าตัน นะครับ
ทุกจังหวัดเลยนะฮะ
อ่ารวมกันหายเท่านั้นแต่ว่าที่เกินนี่เยอะ
เกินประมาณเท่าไหร่ฮะคร่าว
อืม ผมเดี๋ยวก่อนนะให้ให้ผมนึกนิดนึงที่จำได้เนี่ย ก็น่าจะรวมได้ถึง สี่แต่ผมกลัวจะผิดเลยนะ
คร่าวๆประมาณก็ได้ครับ
ประมาณน่าจะอยู่สี่ห้าหมื่นตันที่มันเกินนะหลายๆแห่ง
ๆอ้าวที่อุทัยจังหวัดเดียวก็มีเกินหมื่นจุดสามตัน
อ๋อไม่ใช่สิอ๋อนี่ผมนึกถึงภาคใต้
อ๋อ
ครับเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยภาคใต้เนี่ยที่ที่สี่ห้าจังหวัดเนี่ยอยู่
ที่สงขลาที่นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่จังหวัดเดียวแต่ อ่าใช่นะครับเปินไม่ได้รวมตัวเลขมา
ครับอ๋อ
แห่งหนึ่งเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยบางแห่งก็เป็นพันตันนะครับ
ถ้าตรวจสอบแล้วเจอเนี่ยจะสามารถดำเนินคดีได้เลยไหมครับหรือว่า
ตรงนี้ไงมันยังตอบคำถามไม่ได้ว่าเกินเพราะอะไรเขาให้การบอกว่าเกินเพราะเขาสีไม่ทันแต่สีไม่ทันเนี่ย ความผิดมันความผิดเป็นเรื่องของสัญญาระหว่างอคสอตกกับ กับโรงสีนะครับนั่นส่วนหนึ่งแต่ว่ามันมีอย่างอื่นไหมเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคงต้องดำเนินการ
คือจุดที่ทั้งเกินทั้งขาดเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนไปตรวจสอบโดยเฉพาะอีกชุดหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ตรวจสอบ ก็ถูกต้องครับก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของของแต่ละจังหวัดแต่ละโรงพักเนี่ยลงไปดำเนินการ
จากจากยี่สิบเก้าที่หายไปสามหรือยี่สิบหกเนี่ยสามจังหวัดไหนที่หายไปแล้วทำไมถึงหายไปครับ
อ๋อที่หายคือมันมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากเขารายงานมาตอนแรกเขา กองข้าวล้มมั่งเขาก็สงสัยนะครับเขาก็รายงานบอกเป็นเหตุปกติจริงๆที่ที่รายงานมานะครับ
สรุปตัวเลขเหลือยี่สิบหกจุดต้องสงสัย
แล้วก็ที่นครบาลข้าวสามสิบเก้ากระสอบที่เกินมาเขาก็เคลียร์ยืนยันแล้วว่า
นี่คือในสามจุดที่โดนตัดทิ้ง
ฮ่าฮ่าฮ่าที่ที่ที่ตัดออกไป ที่เมื่อวานรายงานว่ายี่สิบเก้าจุดครับ
กี่วันจะสามารถตรวจสอบเสร็จสิ้นว่ายังไงมีผิดหรือไม่ผิดดำเนินคดีใครได้บ้างกี่วันครับระยะเวลา
เราคงเร่งเร็วที่สุดนะครับแต่ว่าการจะ คาดการณ์ว่าเสร็จกี่วันเนี่ยมันคงเป็นเรื่องของ การรวบรวมพยานหลักฐานการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะส่งเอกสารมาให้เราตรวจสอบก็ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแต่ก็คิดว่าทุกหน่วยคงให้ความร่วมมืออย่างดี
กระบวนการเข้าไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐทั้งโรงสีเองเนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยไหมครับทั้งยี่สิบหกจุดเท่าที่ดูแล้ว เท่าที่ดูคร่าวๆคือยังยังไม่ตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิด
ครับคือ
กระบวนการการทุจริตนะครับ
ถ้า ถ้าผิดก็แสดงต้องมีส่วนด้วยกันนะครับถ้าผิดก็คือต้องรู้กันระหว่างเจ้าหน้าที่กับโรงสีก็คือหมายความว่า มีใบสั่งมา แล้วข้าวไม่ส่งไปอะไรเงี้ยสั่งให้สีแล้วไม่สีนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ขณะนี้ยังยังตอบอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ทั่วประเทศตอนนี้มีสักแห่งไหมฮะที่เข้าข่ายดูแล้วทุจริตเห็น เห็นชัดเจนเลยว่าน่าจะเข้าข่ายทุจริตมีไหมฮะ
ยังตอบไม่ได้ครับ
ยังไม่มีเลยเหรอฮะ
เพราะยังก็ยังตอบไม่ได้ยังสอบอยู่ตำรวจจะไปผลีผลามตอบเลยมันคงไม่ได้มันต้องชัดเจน
และและ และอย่างข้าวปลอมปนเนี่ยมันถือว่าเป็นในส่วนของเข้าข่ายในเรื่องของทุจริตไหมคะปลอมปนข้าวอะค่ะ
ที่เอารำข้าวเมื่อวานที่จังหวัด
เอาอะไรมาใส่
เชียงราย
ใช่เอารำข้าวเอาอาหารสัตว์
ก็ผลออกมาแล้วมันไม่ใช่ไงอันนี้ก็อันหนึ่งก็ที่ถอนออกไปคืออย่างนี้นะครับพี่น้องต้องเข้าใจว่าเราเปิดให้ท่านดูตลอดเวลานี่คือการทำงานของตำรวจทุกครั้งที่เจอเนี่ยเขารายงานแล้วเจออย่างนี้แต่ยังไม่ใช่นะครับอย่าไปทึกทักเอาว่ามันใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องต้องเข้าใจเมื่อวานเชียงรายนะรายงานมาท่านฟังเองว่าใช่มันเจอเออเหมือนกับอาหารสัตว์อะไรอยู่ เราก็สั่งผู้เอ่อผู้การลงไปผู้การเชียงรายไปเองผู้ว่าไปเมื่อไปแล้วเนี่ยพอตกค่ำก็รายงานว่าไม่ผิดปกติเขาเป็นเรื่องของเอามาใช้ส่งไปเป็นทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับส่วนข้าวของคลังนั้นก็อยู่ครบตรงนี้เราก็ต้องตัดบัญชีออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจระบบการทำงานของตำรวจว่าเราอย่างนี้
แล้วจุดจุดที่เขาชี้แจงว่าเป็นข้าวส่วนของเขาเองเอามาเอามาปนด้วย และท่านรัฐมนตรีช่วยบอกว่าโครงการนี้ไม่สามารถที่จะเอาข้าวของ
มาวางด้วยกันได้
ส่วนตัวมาปะปน
อ่าไอ้นั่นก็เป็นเรื่องของผิดสัญญาในเงื่อนไขของการเช่าคลัง
สามารถที่จะดำเนินการดำเนินคดีได้
ก็เป็นเรื่องของน่าจะเป็นคดีทางแพ่งตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของผิดสัญญาตรงนั้นครับแต่ไม่ใช่อาญา
ตรงนี้รายงานผลทั้งหมดให้กขชสรุปไป
กำลังกำลังเตรียมอยู่กำลังดำเนินการอยู่นะครับเรื่องตรงนี้
โอเคครับ
โอเคฮะ
แล้วก็มีที่เชียงรายนะนะครับมีเชียงรายกรุงเทพแล้วก็อะไรที่นะ
ครับ เชียงรายก็ตกลงว่าไม่มีไง
อ่ะก็จะสามจุดที่ตัดทิ้งอ่ะมีอะไรฮะมีเชียงราย
สามจุดที่ไม่มีครับ ใช่
จากยี่สิบเก้าเหลือยี่สิบหก
กรุงเทพ อ่า
อ่า
ยกเลิกไปสามก็คือเชียงรายหนึ่งกรุงเทพหนึ่ง
แล้วก็มีที่น่าจะเป็น ชัยนาท ชัยนาทหรืออะไรสักอย่าง
กาฬสินธุ์ชัยนาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
อาสิจบไปแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่
เหมือนกรุงเทพจะจบตั้งแต่
น่าจะที่